เชื่อบริวารพ่อปู่แม่ย่าส่องทะเบียน งูทางมะพร้าวเลื้อยขึ้นรถให้โชคใช้ความเร็วจับมือเปล่า วันที่ 7 กันยายน 2567 นายวีระละรักเสมอวงแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตได้รับแจ้งจากเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.คอยประตูทางออกไปเกาะคำชะโนดต่อบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีขอความช่วยเหลือด้วยงูกำลังเลื้อยขึ้นรถลูกค้าที่มาจอดในบริเวณปั๊มน้ำมันในขณะที่เจ้าของรถยี่ห้อเชฟโรเลตสีดำหมายเลขทะเบียน2ทช6907 กรุงเทพมหานครกำลังจะขึ้นรถเพื่อขับออกไปจากแต่ทางเจ้าของปั๊มมองเห็นก่อนจึงเตือนว่าอย่าเพิ่งขึ้นไปงูกำลังเลื้อยขึ้น นายวีรพลรีบมาที่เกิดเหตุทันทีโดยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการจับงูมาด้วย เมื่อมาถึงจุดที่รถคันดังกล่าวจอดอยู่พบว่าชาวบ้านมามุงดูงูทางมะพร้าวยาวประมาณ 1 เมตรกำลังเลื้อยขึ้นส่วนเครื่องรถ จึงอาศัยความเร็ววิ่งเข้าจับงูทันทีแต่บังเอิญงูหลุดจากมือเลื้อยจะเข้าร้านค้าทำเอาคนอยู่บริเวณนั้นร้องด้วยความตื่นตกใจจึงต้องอาศัยความเร็วใช้เท้าเหยียบงูไว้และใช้มือเปล่าจับอีกครั้งก่อนนำขึ้นรถเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทั้งนี้นายวีรพลยังสนใจหมายเลขทะเบียนรถเนื่องจากเลื้อยขึ้นรถอยู่ในแดนพญานาคพ่อปู่ศรีสุสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมาจึงเชื่อว่านำโชคมาให้โดยเลขทะเบียน 6907 คอหวยรับแยกตัวเลขทันที 69 96 07 70 คนขอบเสี่ยงโชคนำไปหาซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 16 กันยายน นี้